กระเบะะะะะกันก็ันวัตถปตปตนกูเจ็ดกรจค่ะบเปอหน่ะบาเลแรงแล้วแรงแล้วก็บเก็บล้านเก็บล้านปีกานปีกานเป็นบ้านเขาอยู่ในล้านนี่หละบ้านเาอยู่ในล้านนหละ มาฮู้จะไปถ่ายหยังก็เก็บลานเก็บลานเห็นละอ่อนไปเก็บลานอีดี้ละอ่อนอะหยังก็อะหยังก็บ่มกุ้ยปอละกาสู้เขาจะบ่มไปถึงไหนสุดดากานดปราสไบิลอบ่อลงกติลงกดาบอกือบ่มกบ่มตบ่มอะหยังก็ละเก็บหั่นเก็บนี่อมันคนมันๆนี่มันปล่อยเมียไปเฮาก็นั่งถ่ายถ่ายหยัง ถใช่เีโอน่าล้านน้ำลงไม่ได้เท่าไกว่าจะไปจอดแหน้ำอ่บาบ่าวไ้มันบา่าจะไปวานแหคนอยากกินปลาส้มพอน้าทังไรพออยากกินปลาส้มพอน้าพอหาพอ,อ,อ,อน้าหาอ่าน้าม้งน้าลงแล้วมันถามว่าน้าแห้งแห้งตินไหนฮะนะ่ะ nya ni kau dai nuh pun nak pergi pun kon. Oii, angan-angan. Nak pi buat hujam ikan. Nuh no, nak pi buat di perleh ni. No. Tapi perleh ikan banyak sungguh. Tapi ikan perleh tu dia busuk. Ikan dia busuk. Sama tak caulah. Tapi busuklah ikan dia dulu kami buat kasam kan. Ikan dia banyak. Tapi ikan busuklah. Dan kita main pesang-pesang. เาไปเอ,อลเขากำลังมามันอยัางน้ำน้าเอาไปเร็ว <laughs> ไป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 สองตัวแล้วไม่พอมีหย่าง

ไม่ดะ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 นำปาเมเรอไม่ดะเดี๋ยวพอสุกมาเขมเรอไยังแมวกาตัวคนโอ้ยไออยังน่ะออยังออกไนน้ำในป่าอย่างหอนแลยินเท่าแกบอกว่ามีกุ้ยเอาว่านาปีมานนา Tapi mana? Nak cari maklong. Cari maklong. Ma, balik balik Ma, pak. Awak nampak tak pegang dia sekali tak ni? Mana Mak Tam? Ikan apa? Ikan akuan. Eh, tua ni, luar nanti tuan yang lah. ibu nak. Boleh naik kan? Naik, naik, naik. Tak buat video ni. แค่นั้นเลย่ามันจะกระโดดขึ้นมาได้เดีือนใดขึ้นได้ล่ะอันนี้อยู่ปปสามก่ะไร่เล่นไหนได้ไม่ตัวอังกฤษ อันว่าวันนี้ครับวังกัตตาสวัสดีครับอ๋ออันนี้วันนี้ครับวันนี้ครับหลานหลานมาแอวนี่จะมานอนบ้านอุ้ยผูปกปอบมันกัมาฮนะับละมาอุ้ย อุ i, án, <laughs> no i, fe, i, ้ยมากันหลานแบบไหวใจหลานบ่หลานตัวน้อยจะมาเพ่แบบไหวใจอุ้ยมาตัวอุ้ยตัวก้นมาเพื่อปีนไปฮับในโต๊ะไม้กะลีน่ะบางี่อปันี่เด็กทหารแบบละชุ่ยๆเดี๋ยวเด็กใหม่ส่วนกลางเล็กๆอปปุตอปปาต

มีมูเซียมมูเซียมมูเซียมเนาะภาษาไทยเนาะมีมูเซียมเข้าเข้าเปลือกมูเซียมเข้าเปลือกอยู่ในดอยนั่นน่ะนายโอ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 ฮ่างนู่นน่ะนายวางนี่น่ะทุกคนเอาว่าปีไนบ่บังตุ๊ตาละนี่ยันเนาะเบสี่ตู้ต้าเล่ จึงละอ่อนจึงแมวโอ้เปิดไถนาแล้วหลายวันละรอเวลาที่แมวก็ละอ่อนโอมปุดติง,งิติง,งิเดาปตัดปตองน,อนี่ปันโดนี่มาตัวอ๋มอมบุมมมมยนับวิวองโดตั้งนี่ ดูเละสักยี่ห้าันนาไปเลีบยไปเล่ละอืมอยู่ในลังเขวาสันอุโมงค์เราแต่ละวันกิโลมาพอหลานพอหลานสลิดเหลออ้วนนี่กำมันเจียป่อมันป่อมันโตอ้วนอืมสองคนพี่น้องเนี่ยสองคนพี่น้องเนี่ยจะมานอนบ้านคืนนี่เต้นเต้นวัดได้ผมเจมีโดนต้นรดนตีอย่าเสีย ก็หล่ละนะอกอนาคตเธอโย่ขอบคุณจันนักขอบคุณจันหลายนะ่เจ้ามากดไลกดแชก็ซับสะไข่ป้านองนะ่เจ้าป้านองเรียบร้อยละกลับบ้านเฮาละไม่แล้งไม่แล้งเนะี่ย ลรถก็เร th ิ่มหนักละคนก็หนักละคนก็จะกลับบ้านเฮาก็จะกลับบ้านต้องขอบคุณเซโนสุดีไลต์สุดีเช่สุดีซับสไครต์คะวานอสุดิซับสไครบ์บะยเยอะๆต่ออันนี้ต้นมหากานีเนี่ยต้นมะฮอกกานีภาษาไทยต้นมะฮอกกานีภาษามาเลมหากานีภาษาไทยมะฮอกกานี อใครหิ้งพวกเก้าเก้าอ,อ,อันเก้าข้าวโพดเก้าน้อยอ่ะออกลูกแล้วเนาะนูน่ดอกแล้วดูโอ้ยจะได้กินก็เปื่อนก่อ <laughs>